สวัสดีครับ อ่าพอดีผมประกอบแบตอยู่พอดี แล้วพอดีมีน้องอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าให้อธิบาย เอ่อตัว bms ant ให้หน่อยนะครับเนี่ย bms ant เขาบอกว่าให้อธิบายให้หน่อยมันมีหลายช่องเขากลัวเสียบผิดแล้วมันจะพัง นะครับเขาบอกว่าช่วยช่วยช่วยทำคลิปให้หน่อยอ่ะพอดีผมว่าประกอบแบตส่งลูกค้าพอดีก็เลยอ่ะมาทำคลิปของ ant อ่า ant นะครับ ant เนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นตัว เจ็ดถึงสิบหก เอส นะครับ เจ็ดถึงสิบหก เอส เนี่ย ซ็อกเก็ตมันจะประมาณนี้เลยนะครับมันจะมีซ็อกเก็ต เล็กซ้ายขวานะครับแล้วก็ใหญ่สองอันนะครับ ขนาดซ็อกเก็ตมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับมันจะมีซ็อกเก็ตใหญ่ซ็อกเก็ตเล็กอ่าแล้วก็ตัวนี้ซ็อกเก็ตใหญ่ซ็อกเก็ตเล็กแบ่งเป็นสองชุดแล้วกันชุดเล็กกับชุดใหญ่อ่าประมาณนี้ อ่าอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะมี สายอ่าสายตัวนี้เอาไว้เดินต่อกับแบตเตอรี่นะครับสายตัวนี้ไว้ต่อกับแบตเตอรี่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ววิธีการต่อแบตเตอรี่นะครับ อ่าสายตัวนี้สังเกตมันจะมีสายสีดำเห็นไหมครับชุดหนึ่งอ่ะสายใหญ่เนี่ยมันจะมีเส้นสีดำอยู่เส้นหนึ่งแล้วที่เหลือสีขาว อีกชุดหนึ่ง อ่าอีกอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นสายสีแดงเห็นไหมครับแล้วก็สีขาวทั้งหมดเนี่ยจะมีสองชุดนี้ สีดำเนี่ยชุดสีดำชุดใหญ่อ่าเราก็เสียบกับสายใหญ่ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยช่องนี้ เสียบเวลาต่อแนะนำให้เสียบสายดำก่อนนะครับอ่าเสียบสายดำเข้าอย่างนี้เสร็จอ่า การต่อนะครับถ้าไปดูในคลิปผมจะแนะนำเลยว่าให้ต่อสายให้เรียบร้อยแล้วทำการวัดนะครับตามคลิปวัดวัดวัดตามช่องเนี้ยว่าวนขึ้นทีละสาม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 กว่าไหมนะครับถ้าเกิดสามกว่าทุกอันโอเคก็แสดงว่าต่อไม่ผิดพอต่อไม่ผิดเสร็จก็สามารถที่จะมาเสียบได้เลยนะครับอ่าวิธีการเสียบอ่ะผมถ่ายให้ชัดๆอ่าสีดำสายสีดำเสียบช่องใหญ่เข้าช่องมันพอดีนะครับ แล้วก็ชุดสายสีแดงเนี่ยครับที่มีสีแดงอยู่ด้วยเนี่ยกับสีขาวเนี่ยก็มาเสียบกับช่องเล็ก ปึ๊บปึ๊บเอาอ่ะปึ๊บอ่ะมันก็อยู่ทรงนี้แบบนี้นะครับต่อมาต่อมานะครับที่เขาให้มาอีกมันจะมีสายอีกสองชุด อ่าจะมีสายอีกสองชุดนะครับ เนี่ยแบ่งอย่างนี้สองชุด หัวด้านหนึ่งนะครับหัวด้านหนึ่งมันจะมีหกพินหัวตรงนี้เห็นไหมครับหัวเนี้ยมันจะมีหกพินอีกอันหนึ่งมันจะมีสี่พินนะครับ ไอ้สี่พินเนี้ย สังเกตสายนะครับมันจะเป็นสีดำคู่อย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ตรงหัวมันเนี่ยมันจะเป็น หัวอย่างนี้อึ๊บอ่านี่มันจะเป็นหัวอย่างนี้นะครับสายสีดำสี่พินเนี่ยหัวจะเป็นอย่างนี้ไอหัวอย่างเงี้ยคือสายวัดอุณหภูมิหัวอย่างเงี้ยนะครับคือสายวัดอุณหภูมิสายเทปเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยเออประมาณนี้อ่ะ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ อันนี้นะครับให้สังเกตตรงที่เป็นโลหะนะครับเนี่ยที่เป็นโลหะอีกด้านหนึ่งมันจะไม่มีโลหะไหมครับ อ่าด้านนี้ที่เราจะเห็นโลหะเนี่ยให้เอาโดโลหะเนี่ยหงายขึ้นนะครับหงายขึ้น แล้วก็ สติกเกอร์อยู่งี้เราก็ให้หงายขึ้นอย่างนี้แล้วก็ทำการเสียบเข้าไป ปึ๊บ อ่า อ่ะมันก็จะเข้าประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือสาย temp สายอุณหภูมิ ต่อมาอีกสายหนึ่งนะครับ สายนี้ อ่า สายตัวนี้ครับ เขาให้เอาไว้ต่อกับ อ่า มันจะมีสีแดงเห็นไหมครับ มีสีดำ สีแดง แล้วก็สีดำดำนะครับ แดงดำคู่นี้นะครับ แดงดำคู่นี้ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีหน้าจอนะครับ อันนี้ผมพูดในกรณีไม่มีหน้าจอก่อนนะ แดงดำคู่นี้เนี่ย เนี่ย คู่นี้ สายสีแดงสีดำเนี่ยฝั่งนี้ ให้เอาไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ที่เป็นสาม เอ่อ สามโวลต์อะ ไปต่อแบตก้อนเดียวไว้ง่ายในระบบอะครับ ที่เป็นสามโวลต์นะครับ คู่นี้ดำแดง จะเป็นการทำเปิดสวิตช์แบตเตอรี่ หมายถึงว่าจะเป็นการเปิด อ่า บี เอ็ม เอส คือ บี เอ็ม เอส ตอนนี้เสียบไปมันยังไม่ทำงาน ถ้าเกิดเราเอาตรงเนี้ย อ่ะ เอาตรงเนี้ยไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาซ็อกเก็ตตัวนี้เสียบเข้า บี เอ็ม เอส อ่ะ วิธีการเสียบ โลหะเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่ะ หงายขึ้นเหมือนเดิม อ่า แล้วก็ทำการเสียบ เข้าช่อง อีกช่องหนึ่ง มันมีแค่นี้เลย สี่ชุดหลักๆ ปึ๊บ อ่า โอเค เสียบเข้าเรียบร้อย ปั๊บ อ่า ต่อมาก็ไอสายดำแดงเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ดำแดงที่อยู่คู่หนึ่งนะครับ นี่ อีเนี้ยต่อเข้าแบตเตอรี่สามโวลต์นะครับ ส่วนสองอันนี้ อันนี้ดำๆที่มาจากซ็อกเก็ตเดียวกัน ต่อเข้าสวิตช์ครับ สวิตช์กด กด กดติดปล่อยดับเนี่ยแหละครับ มันเขาจะมีแถมมาให้ในในชุดของเขาอยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ต่อเข้าสวิตช์ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะ อ่า แค่นี้ บี เอ็ม เอส ก็จะเปิดทำงานปกติแล้วนะครับ ก็คือทำงานเสร็จแล้วเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะ คือพอเปิดติดแล้วเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าก่อนว่าเป็นแบตเตอรี่ประเภทไหน แอล ที โอ ลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียมไอออน นะครับ ต้องไปตั้งค่าเรียบร้อยก่อนถึงจะทำงานได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่าปุ๊บเนี่ย สมมุติเราใช้แบตเตอรี่ประเภทอื่นอยู่แล้วมันตั้งค่าอีกประเภทหนึ่งเนี่ย เวลาเราไปชาร์จปั๊บเนี่ย มันจะทำให้พังได้นะครับ เพราะว่าสมมุติแล้วกันว่าเราไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ลิเธียมฟอสเฟต แต่ตัวเครื่องเนี่ยมัน standard ไปเป็นลิเธียมไอออนอย่างเงี้ย เอ่อ ไอ ไอ เอ็ม ซี อ่ะ สี่จุดสอง โวลต์อ่ะ เวลาชาร์จโวลต์มันก็จะเกินครับ เพราะแบตเตอรี่ที่เราต่ออยู่เป็นลิเธียมฟอสเฟตอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ อันนี้ในกรณีที่ที่ไม่มีหน้าจอนะครับ ก็ต้องใช้สายชุดนี้นะครับ แต่ถ้ามีหน้าจอชุดนี้เราไม่ใช้นะครับ เราถอดออกเลย อึ๊บ จึง อ่า ถอดออก เสร็จแล้ว อ่า ไอตัวหน้าจอของเขาจะเป็นอย่างนี้ หน้าจอของเขากับผมไม่ว่า อ่า นี่นี่นี่ ตัวหน้าจอเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วสายที่เขาแถมมาให้เนี่ย เขาจะมีสายชุดนี้มา นี่นะครับ ชุดนี้ อ่า ผมแกะให้ดู อ่าสายชุดนี้นะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยหัว หัวจะมีสองฝั่งที่เขาให้มาข้างหนึ่งใหญ่ ข้างหนึ่งเล็กนะครับ ข้างใหญ่ตัวนี้เอามาต่อกับหน้าจอด้านหลังของเขาเนี่ยครับเอามาเสียบเลยนะครับ เขี้ยวมันจะมีเขี้ยวของเขาอยู่แล้วด้านหลังด้านในนะครับมันจะมีเขี้ยวของเขาอยู่ อ่าแล้วก็เอาเขี้ยวเนี่ยใส่ถูกต้องนะครับ อ่า อ่าเขี้ยวใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าคราวนี้มาดูสายไฟครับตรงนี้สายไฟ สายไฟมันจะมีสีดำแดงนะครับดำแดงตัวเนี้ย มันจะไม่ต่อกับอะไรครับมันจะเป็นสายเปลือยนี่ ที่มาจากหน้าจอนะครับ นี่มาจากหน้าจอเนี่ย สี่เส้นเนี้ยสี่เส้นนี้มันจะวิ่งไปสี่เส้นเนี้ยมันจะวิ่งเข้าซ็อกเก็ตเมื่อกี้อันเล็กนะครับเพื่อไปเสียบกับ บี เอ็ม เอส ส่วนสองเส้นนี้สองเส้นบวกลบด้านข้างของมันเนี่ย ไอตัวเนี้ยครับเอาไปต่อกับระบบของเขาถ้าเกิดเราใช้ สี่สิบแปด โวลต์เราก็ไปต่อตรง สี่สิบแปด โวลต์หลักที่ไปใช้งานถ้าต่อ ยี่สิบสี่แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อ ยี่สิบสี่ ที่ไปใช้งานนะครับเพราะตัวนี้มันรองรับตั้งแต่ หน้าจอตัวนี้นะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ โวลต์ถึง เก้าสิบหก โวลต์อ่าว่าง่ายๆตัวนี้ใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับอ่าสายตัวนี้นะไปต่อกับแบตเตอรี่ตามระบบของเราเลย สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ หกสิบ อะไรก็ตามนะครับสายที่มาจากหน้าจอตัวนี้แล้วก็อ่าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งอ่านี่ปึ๊บ มันก็จะเป็นซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ซ็อกเก็ตตัวนี้เนี่ย เราสามารถเอาเสียบกับ บี เอ็ม เอส ได้เลยโดยหันด้านโลหะขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะครับ อ่าปึ๊บก็จิ้มเสียบเลย อ่าพอเสียบเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมครับ เวลาเปิดนะครับให้จิ้มตรงปุ่มตรงนี้ปุ่มด้านล่างตัวนี้ ที่เขียนว่าโอเคเนี่ย เราจิ้มค้างปึ๊บมันจะร้องตี๊ดแล้วหน้าจอมันจะเปิดขึ้นนะครับ อ่าแค่นี้เองเราก็สามารถเห็นรายละเอียดเลยว่าโวลต์รวมเท่าไหร่กระแสการใช้การชาร์จเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์มีเท่าไหร่โวลต์ก้อนไหนสูงสุดโวลต์ก้อนไหนต่ำสุด แล้วก็สามารถกดตรงนี้เมนูมันจะวนครับกดปุ่มตรงนี้ข้างบนข้างล่างแล้วแต่ละเมนูจะวนมันจะเห็น โวลต์แบตเตอรี่แต่ละก้อนเลยเซลล์หนึ่งเท่าไหร่เซลล์สองเท่าไหร่เซลล์สามเท่าไหร่เซลล์สี่เท่าไหร่นะครับอ่า ก็ บี เอ็ม เอส ant นะครับก็ประมาณนี้อ่าผมทำคลิปบอกรายละเอียดให้ฟังแล้วนะครับน่าจะต่อไม่ยากครับหรือถ้าเกิดสงสัย วิธีการต่อยังไงก็ โทรมาสอบถามทักมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวผม บอกรายละเอียดให้นะครับ อ่าหรือใครจะมีคำถามเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ก็สามารถสอบถามได้นะครับ inbox มาได้เลยคุยกันได้ครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะกระจ่างชัดเจนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ